ก่อนหนึ่งรอบ อ่า ซีเจเตี๋ยวเรือค่ะ เอาไปถึงนู่นเลยค่ะพี่เออเออ มาแล้ว มาถึงตรงกลางกับพี่ตรงกลางค่ะแนะนำตัวสิคะซีเจคะสวัสดีค่ะแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับด้วย
เรียงกันเลยค่ะเรียงเรียง อีหน้าใหญ่เรียงเนี่ยเออ มา มาเดินมาสิใครเบอร์หนึ่งใครเบอร์หนึ่งมาก่อน ลำดับต่อไปเดินเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะ อ่ะเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะ ต้นหอมต้นหอมก่อนเลยแล้วก็เรียงตามกันมาเลย อ่า เดี๋ยวอ่า
อ่าเลิศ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 
เออเลิศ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 
ถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอมี่กับกุ๊บซี่
ไม่ แนะนำตัว แนะนำตัวตรงกลางแนะนำตัวตรงกลาง
โอเคค่ะโอเคตรงไหนคะ
ไม่ถึงตรงเดี๋ยวนะ มาถึงตรงนี้แล้วมาถึงตรงนี้แล้วแนะนำตัวนะคะอ่า
อะไรคะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ซีเจต้นหอมค่ะ
อ่าอ่าเชิญเลยค่ะด้านนู้นเลยค่ะ
เย้
เอมี่ from เอกวาดอร์
อ่า อ่ะกรุ๊ปกิฟต์ฟอร์มไหน
กุ๊กกิ๊บ from Thailand
ย่า
ไปไปมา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 สิมามาเออเออเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ตีสายบีบนะ อย่ารับอย่ารับ
เมียนมา ก็ฟัง from เมียนมา
อ้า
ไปเรียงไปเรียงแถวไปเรียงแถวไปต้นแถวไปเรียงแถว มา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 
เฮ้ย
มามา
นางจะมาจากประเทศไหนดู ดูนาง
From Japan
นะ
ไม่เจเจแปนผสมนิโกว่ะ มามามา มา
เดี๋ยว
มาเร็ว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 มา
น้อง โอ้ย
มา มามา อ่าเชิญเชิญ
มอสเอ็ก
บอสเอกจากไหนคะ
ชาลา
อ่า
ทำไมไทยแลนด์ซ้ำมาเลย
ทำไมไทยแลนด์ซ้ำล่ะ แต่หน้ากัมพูชานะคือหน้าเธอได้สองประเทศหน้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หน้าเธอได้สองประเทศคือใหญ่มากทางด้านนี้กับด้านนี้เออ
โอเค
โอเค
ต่อไปครับ
ต่อไปค่ะต่อไปค่ะ
แชมพูเดีย
ทำแม่
เจน from Cambodia ค่ะ
เอ้ย
มาอ่ะไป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  มามามา มาสิมามามาเออมา เออนี่เป็นกระบาล
เฮ้ย อ่าพี่บ้านี่มาจากไหนวะ
มาจากลาว
มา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 
เฮ้ยอีนี่มาจากไหนวะเฮ้ย
มามา
เวเนซุเอลา
อ้า หมดยัง
มาสิมา เดี๋ยว เราเป็นเด็กใหม่เรารอมา มามามา
จากจาก
อ่า
จากไหนที่รัก
ฝั่งไหนคะ
Cambodia.
อ่า
หนึ่งสองสาม I come from Cambodia.
อ่า สรุปแล้วคือเขมรใช่ไหมคะ
กัมพูชา
อ่า ประทับใจประเทศอะไรมากที่สุดคะ ยกมือได้เลยค่ะประเทศอะไรคะ
เอกวาดอร์ เอกวาดอร์
อ่า อ่าโอเค
เอกวาดอร์จริงเหรอยุกกัวจริงเหรอ
เอกวาดอร์เป็นประเทศ
อ่ะ
เอกวาดอร์
อ่ะเรียงกันมาเรียงกันมาเป็นแถวหน้ากระดานเรียงกันมาเรียงกันมาเรียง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 เออเรียงกันมา ผู้ที่ผ่านเข้ารอบได้แก่เออ จอดตรงหน้าหน้าโต๊ะพี่เล็กหน้าโต๊ะพี่เล็กเออจอดตรงนั้นเออเออพอพอ เรียงเรียงแถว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  โอเค เออเออเรียงตรงนั้นเออเออ เออโอเคเรียงเลยค่ะเรียงเลยค่ะเรียงเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวขอเรียนเชิญเอ่อคุณวอลเดือนนะคะนางแบบกิตติมศักดิ์ด้านหน้าเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ อะไรนะ เดี๋ยวกี่คนหนึ่งสอง
อัดวิดีโอนะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
From Thailand อ่ายังไม่เลิกยังไม่เลิก
อ่ะ ช่างภาพนะคะช่างภาพ
Let me เอกวาดอร์
คุณชัตเตอร์ค่ะ ใครที่มีโบมากกว่าสองอัน ใครที่มีโบมากกว่าสองอัน
ตกรอบ มีสี่อันเลย
ตกรอบค่ะ
ไม่ต้องโบนะ
ไม่ต้อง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 เรียงเรียงกันแบบนี้เรียงกันแบบนี้เรียงกันแบบนี้ อ่า
อันทุกคนน่ะ
เราไม่ได้ให้แต่งฟรีๆ
มากมากกว่าสองถ้าสองยังอยู่ถ้าสองยังอยู่
เดี๋ยวนะ เราเราไม่ได้ให้แต่งฟรีๆ
ถ้าสองยังอยู่มากกว่าสองตก
ฟังก่อนอ่ะฟังก่อนเราไม่ได้ให้แต่งฟรีๆนะคะอ่ะไปเอารางวัลมาลูกไป
เอาคนนี้ได้ป่ะรางวัล
จะเอาเขาเหรอ
จริง
เอา
ใครจะขึ้นใครจะนั่งเหรอทีเนี้ย
หนูขึ้นแข่งกันขึ้น
อ่า
เอ้ยหอมมากเลยอ่ะ
มดเอ็กรักษาภาพพจน์ด้วยลูก
อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรียงเรียงก่อนเรียงก่อนเรียงก่อนหนึ่งสองสามสี่
แม่ แม่ขาน้ำหอมก็หอมมาก
สาม
แม่คิดมากเรามากเราสองพอดีเป๊ะ
อ่า
From Ecuador Thailand เมียนมาเมียนมา
โอเคโอเคค่ะ
อะไรล่ะ อะไรมันเล่นอีกล่ะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกโอเคค่ะ
อะไรวะนะ
เออ
ตายแล้ว อะไรดองแล้วเนี่ย
อะไรดอก มะพร้าวเผาจ้าคนละลูก เออจะบ้าเหรอต้นตะบองเพชรอ่า มะพร้าวเผาคนละลูก อ่าเรียนเชิญคุณวาวเดือนนะคะนางแบบกิตติมศักดิ์นะคะ
จับได้แล้วหยิบแล้ว
มอบให้กับเด็กๆได้เลยค่ะอันเนออ่ะลุ้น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 อยู่ one two three ค่ะ
อ๋อ
รับไปเลยค่ะ
น้ำน้ำน้ำปั่น
คนป่านักร้อง ได้สีตัวเอง
แกถ่ายนะ
คนป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ตุ๊กตา
บองบองเบียร์ขอเปลี่ยนใจเป็นมะพร้าวเผาค่ะ
โอเคค่ะอันนี้ค่ะ ปองไปค่ะ
กล้องนี้วิดีโอนะครับ ไม่ต้องเก๊ก
นี่ค่ะ
เอาแบบฉันเลือกฉันว่าสีม่วง
เอ่อ
เดี๋ยวจัดการให้
ชัดเจนมาก
ของหนูสีเหลืองเป็นโรค
เป็นโรคว่ะ
เอกวาดอร์
เออ
เสรชัดชัดเอกวาดอร์
เอกวาดอร์นะ
ชัดๆจ้าชัดๆจ้า
เอาใหญ่ๆ เออ ใหญ่มากจอนี้ใหญ่มาก
หนึ่งสองสาม
เออ เลิศเลิศเลิศ
เออ
เอ่อ
ปิดฝาได้ป่ะมันบังกล้องนี้
พอครับพี่
ปิดยังไงล่ะทีนี้
ถ้าไม่ถ้าไม่พอเดี๋ยวไปเอาน้ำในห้องเบรกมาให้ค่ะเพิ่ม
หนึ่งสองสาม
ก็มันกลางมา
อ่า
ขออีกรูปหนึ่งครับ
ขออีกตัวเลยเหรอลูกเออ
หนึ่งสองสาม
อร่อยไหมอร่อยไหม
ว่าถ่ายกล้องเลยอย่างเดียว
โอเคเดี๋ยวจัดให้
อันนี้ไม่ต้องถ่ายกันนะ
นี่ค่ะ
เจสซี่เธอเลือกนะเจสซี่
เจสซี่กองเชียร์เธอเยอะนะคะแนนโหวตเธออะ
เจสซี่เจสซี่
หนึ่งสองสาม
เธอสวยนะปีเนี้ยเธอญี่ปุ่น
เอ อ
ไม่ฟังอะไรนะ
from Japan อ่า from Laos
อ่ะฟอร์มดาวอังคารฟอร์มดาวอังคาร
มร
from
หนึ่งสอง
ตยูมรตยู
<laughs> ใช่ย่อยนะคนเนี้ยใช่ย่อยนะคนเนี้ย
นี่ค่ะ
สมทรงเนี่ย
สวยสวยที่สุดในดาวอังคาร
เอ่อในปัตตภีในสโนไวท์ในคนแคระทั้งเจ็ด
ครับ
นี่ค่ะ
เฮ้ย คนสุดท้ายไม่ต้องให้นะ
หนึ่งสองสาม
<laughs> คนสุดท้ายไม่ต้องให้นะคนเนี้ย
เหลือก็แบ่งมาบ้างนะ
เบื่อไอ้กล้องไอ้ปั้นน่ะ
หนึ่งสองสาม
ใหญ่เวอร์
ไอ้ฝาแกมันบังฉัน
เอาไงดีล่ะ
ดูดูนางคนนี้อยากกินกับน้องว่ะ
แกอยากกินน้องหรืออยากอะไร
อยากกินน้ำน้องเหรอ
อยากกินน้ำน้องอะสิ
<laughs> เอออยากกินน้ำน้องโอ้ยตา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 ยสวยงาม
อ่าเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
น้องใครล่ะทีเนี้ย
เป็นไงล่ะทีเนี้ย
พี่ชวันได้อยู่ค่ะ